เอาเลยครับก็สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็กลับมาอยู่กับเกม Slam Dunk นะครับแล้วก็กลับมาอยู่กับผม Fumato เช่นเคยนะครับโอเคเรื่องที่ผมจะมาพูดในวันนี้เนี่ยก็คือเรื่องของวิธีการที่เราจะเล่นฝ่ายรับยังไงให้ได้มีประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะเปิดประเด็นมาก่อนเลยว่าการเล่นฝ่ายรับเนี่ยมันจะมีการป้องกันอยู่2แบบหลักๆนะครับที่ผมแบ่งเอาไว้เนี่ยคือการบล็อกไปเลยกับการรบกวนเฉยๆนะครับถามว่าการบล็อกไปเลยกับการรบกวนเนี่ยมีผลแตกต่างกันไหม ก็ต้องบอกไว้เลยนะครับว่ามีผลแตกต่างกันค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวเพราะว่าการบล็อกเนี่ยหมายความว่าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยจะชูตไม่ลงอย่างแน่นอน 100% ครับแต่ว่าการรบกวนเนี่ยแค่ลดโอกาสที่ฝ่ายตรงข้ามจะชูตลงนะครับอันนี้คือ2ข้อแตกต่างระหว่าง2อย่างนี้นั่นเอง ส่วนเรื่องที่เราจะมาเน้นกันในวันนี้เนี่ยก็คือวิธีการประกบเลยก็คือการรบกวนฝ่ายตรงข้ามนะครับ คือเทคนิคง่ายๆเนี่ยที่หลายๆคนหรือว่ามือใหม่หลายๆคนเนี่ยอาจจะลืมไปนะครับคือการกดตัวปุ่ม Up Speed นะครับ คือถามว่ามันช่วยอะไรในการวิ่งเร็วมากยิ่งขึ้นเนี่ยมันอาจจะดูแบบเฮ้ยแค่วิ่งเร็วเฉยๆเองเอาไว้ตอนเก็บบอลอย่างเดียวหรือเปล่าแต่ไม่เลยครับอันนี้เนี่ยสามารถเอาไปใช้ในตอนประกบได้เลยนะ คือทุกคนนึกภาพออกไหมคือตอนที่ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยมา กำลังจะเข้าชูตสมมุติว่ามีอยู่ตรงนี้เห็นใน ขีดขาวๆที่ผมขีดไว้ไหมครับแล้วระหว่างด้านหน้าเนี่ยที่เป็นสามเหลี่ยมเนี่ยมันจะมีตัวแถบสีเขียวๆอยู่ใช่ไหมพอเราวิ่งไปโดนปุ๊บมันจะกลายเป็นสีแดงพอกลายเป็นสีแดงปุ๊บเนี่ยเวลาฝ่ายตรงข้ามชูตแล้วเราไปอยู่ในเขตสีแดงเนี่ยมันจะทำให้ขึ้นว่าเกิดการรบกวนนะครับแล้วโอกาสที่ฝ่ายตรงข้ามจะชูตลงเนี่ยมันก็จะน้อยลงตามไปด้วยนะครับแล้วการที่เรา up speed ขึ้นมาเนี่ยหมายความว่าเราสามารถวิ่งตามเขาได้เร็วมากยิ่งขึ้นไม่ว่าเขาจะใช้ skill แบบ skill ล็อกหลบเราไม่ว่าจะเป็นของลูคาว่าเดี๋ยวผมจะกดให้ดูนะคือไม่ว่าจะหันเลี้ยงบุกไปฝั่งไหนเนี่ยเราก็ยังมีโอกาสที่สามารถไล่ตามทันจากการ กด sprint หรือว่าการกดให้วิ่งเร็วมากยิ่งขึ้นของเรานะครับอันนี้คือข้อดีของการที่เรากด sprint หลายๆคนอาจจะลืมไปใครที่ฮะ ลง อ๋อโอเคช่างมันเถอะครับโอเคหลายๆคนที่ลืมไปเนี่ยก็อย่าลืมไปกดนะครับการที่จะกด up speed ขึ้นมาแล้วต่อไปคือ trick ในการ เล่นฝ่ายรับอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือ การ rebound นะครับหรือว่าการบล็อกนั่นเองแต่ว่าวันนี้เนี่ยอาจจะยังไม่เน้นอะไรมากมายนะครับคือทุกอย่างเนี่ยล้วนขึ้นอยู่กับการที่เรา ว่าเราจะกดไอตัว up speed หรือว่ากด sprint ได้หรือเปล่านะครับเพราะว่าการกด sprint ไปเนี่ยสมมติว่ามีคนชูตมาปุ๊บเรากดกระโดดไปปุ๊บก็เท่ากับว่าเราสามารถบล็อกได้ละอันนี้ก็คือเทคนิคง่ายๆที่ผมจะมาแนะนำในวันนี้นะอาจจะมีน้อยนิดนึงแต่ว่า รับรองว่าถ้าทุกคน หมั่นขยันซ้อมเนี่ยแล้วก็ลองเอาการกด up speed เนี่ยกดให้เป็นประจำกดให้เป็นนิสัยเลย ผมมั่นใจนะครับว่า เกมฝ่ายรับของทุกๆคนเนี่ยมันจะช่วยได้ ไอการทำแบบนี้มันจะช่วยได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นมากๆเลยโอเคสำหรับวันนี้เนี่ยก็ต้องลากันไปก่อนนะครับคลิปนี้อาจจะสั้นไปนิดนึงแต่ว่าก็ ขอบคุณที่มารับชมนะครับอาจจะพูดวนไปสักนิดนึงก็บ๊ายบายครับ